สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ มาอัปเดตกันที่ผลการแข่งขันศึกฟุตบอล 3 ลีกใหญ่ค่ะ ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ในฤดูกาล 2023-2024 กันนะคะ เริ่มกันที่ลาลีกาสเปน ฤดูกาล 2023-2024 นี่แข่งขันกันในสัปดาห์ที่ 13 แล้วล่ะค่ะ คืนวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นะคะ คู่โทนคู่เดียวที่ลงทำการแข่งขันค่ะ แอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านเอาชนะเซลตาบีโกไปได้ 4-3 ขณะที่คืนวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ราโยบาเยกาโนเปิดบ้านแพ้คิโรนาไป 1-2 อาเมเรียแพ้โซเซดาดไป 1-3 ขณะที่โอซาซูนาเสมอกับลาสพามาสไป 1-1 กรานาดาเสมอกับเคตาเฟ่ไป 1-1 และเรอัลมาดริดนะคะ ฟอร์มโหดค่ะถล่มบาเลนเซียไปถึง 5-1 ไปดูผลของคืนวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ค่ะคู่ของมายอร์กากับกาดิสนั้นเลื่อนทำการแข่งขันออกไปนะคะ ส่วนบาร์เซโลนาชนะอาลาเบส 2-1 เซบียาเสมอกับเบติส 1-1 และแอตเลติโกมาดริดชนะบียาเรอัล 3-1 ค่ะ จากนั้นไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนลาลีกาสเปนฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 13 กันนะคะ นำมาเป็นจ่าฝูงก็คือคิโรนาค่ะ แข่งไป 13 นัดชนะ 11 นัดเสมอ 1 และแพ้ 1 นะคะ มีอยู่ 34 แต้ม อันดับ 2 ค่ะเรอัลมาดริดนะคะ แข่ง 13 นัดชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 1 มีอยู่ 32 แต้ม ขณะที่บาร์เซโลนามาเป็นอันดับที่ 3 ค่ะ แข่ง 13 นัดนะคะ ชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 1 มีอยู่ 30 แต้ม ส่วนแอตเลติโกมาดริดนะตอนนี้แข่งขันน้อยกว่าทีมอื่นอยู่ 1 นัดนะคะ นั่นคือแข่งไป 12 นัด และชนะไป 9 เสมอ 1 แพ้ 2 มีอยู่ 28 แต้ม ขณะที่แอตเลติกบิลเบาอยู่อันดับที่ 5 ค่ะ แข่ง 13 นัดนะคะ ชนะไป 7 เสมอ 3 และแพ้ 3 มีอยู่ 24 แต้มส่วนอันดับที่ 6 ค่ะ เรอัลโซเซดาดมีอยู่ 22 แต้ม เรอัลเบติสมาเป็นอันดับที่ 7 นะคะ มี 21 แต้ม อันดับที่ 8 ลาสพามัสมี 18 แต้ม เท่ากันกับบาเลนเซียอันดับที่ 9 และราโยบาเยกาโน แต่ว่าลาสพามัสนั้นทำประตูได้เสียดีกว่าอีก 2 ทีมนะคะ ส่วนเคตาเฟ่อยู่อันดับที่ 11 มี 16 แต้มค่ะ โอซาซูนาอันดับที่ 12 มีอยู่ 14 แต้มขณะที่อันดับที่ 13 เซบียาแข่งขันน้อยกว่าทีมอื่นอยู่ 1 นัดนะคะ ตอนนี้มี 12 แต้ม ส่วนอันดับที่ 14 เบยาเรอัลมี 12 แต้มค่ะ อันดับที่ 15 อาลาเบส 12 แต้ม อันดับที่ 16 คาดิสแข่งขันไป 12 นัดนะคะ มี 10 แต้ม เช่นเดียวกันกับมายอร์กาค่ะ ตอนนี้แข่งขันไปเพียง 12 นัดเท่านั้นนะคะ มีอยู่ 9 แต้ม อันดับที่ 18 เซลตาบิโกมี 7 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 19 คือกรานาดานะคะ แต่ว่าประตูได้เสียเซลตาบิโกดีกว่า ส่วนอันดับที่ 20 อาเมเรียค่ะ ตอนนี้มีเพียงแค่ 3 แต้ม ไปดูอันดับดาวซัลโวลาลีกาล่าสุดนะคะสำหรับฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 13 ค่ะอันดับที่ 1 ยังคงเป็นจูดเบลลิงแฮมจากเรอัลมาดริดนะคะที่ยิงไป 10 ประตูตามมาด้วยทางด้านของอองตวนกริสมันจากแอตเลติโกมาดริดที่ยิงไป 8 ประตูเท่ากันกับเคราร์ดโมเรโนนะคะจากบียาร์เรอัลส่วนอันเต้บูดิมีจากโอซาซูน่าเนี่ยยิงไป 7 ประตูเท่ากันกับอาเต็มโดฟบิกจากคิโรนาค่ะ จากนั้นไปดูผลการแข่งขันศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 11 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 มึนเช่นกลัดบักถล่มโวฟบวกไปถึง 4-0 ขณะที่คืนวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 สตุตการ์ดค่ะเปิดบ้านชนะดอร์ทมุนด์ 2-1 ดาร์มสตัดกับไมน์ 0-5 เสมอกันไร้สกอร์นะคะ 0-0 ขณะที่บาเยิร์นมิวนิกค่ะเปิดบ้านชนะไฮเดนไฮม์ไป 4-2 เอาส์บวกกับโฮฟเฟนไฮม์เสมอกัน 1-1 และโบคุมเสมอโคโลน 1-1 คืนวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะคะ เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านชนะอูนิโอนเบอร์ลินไป 4-0 ส่วนเบรเมนกับแฟรงก์เฟิร์ตเสมอกัน 2-2 และไลป์ซิกค่ะเปิดบ้านชนะไฟบวกไป 3-1 สำหรับสถานการณ์ตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2023-2024 นะคะหลังเสร็จสิ้นในสัปดาห์ที่ 11 เนี่ยแข่งขันเท่ากันทุกทีมนะคะ 11 นัดค่ะจ่าฝูงเป็นทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะคะตอนนี้แข่ง 11 นัดยังไม่แพ้ใครเลยค่ะโดยชนะ 10 และเสมอ 1 มีอยู่ 31 แต้มนะคะอันดับที่2บาเยิร์นมิวนิกยังไม่แพ้ใครเช่นกันค่ะลงแข่งไป 11 นัดชนะ 9 และเสมอ 2 มีอยู่ 29 แต้มอันดับที่3สตุตการ์ดนะคะแข่งขันไป 11 นัดชนะ 8 และแพ้ 3 มีอยู่ 24 แต้มส่วนไลป์ซิกอันดับที่ 4 ค่ะแข่ง 11 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 23 แต้มนะคะตามมาเป็นอันดับที่ 5 คือบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ค่ะแข่ง 11 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 2 มีอยู่ 21 แต้มส่วนอันดับที่ 6 ฮอฟเฟนไฮม์นะคะมี 19 แต้มอันดับ 7 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมี 18 แต้มไฟบวกอยู่อันดับที่ 8 นะคะมี 14 แต้มขณะที่อันดับที่ 9 บูรุสเซียมึนเช่นกลัดบักและอันดับที่ 10 เอาส์บวกรวมไปถึงอันดับที่ 11 คือวอล์ฟบวกเนี่ยมี 13 แต้มเท่ากันนะคะแตกต่างกันตรงที่ประตูได้เสียที่กลัดบักนั้นทำได้ดีกว่าอีก 2 ทีมส่วนทางด้านของเวเดอร์เบรเมนอันดับที่ 12 มีอยู่ 11 แต้มค่ะอันดับที่ 13 ไฮเดนไฮม์มี 10 แต้มอันดับ 14 โบคุมมี 9 แต้มนะคะอันดับ 15 ดาร์มสตัดมี 8 แต้มอันดับ 16 ไมล์ค่ะมีอยู่ 7 แต้มขณะที่โคโลนั้นอยู่อันดับที่ 17 มี 6 แต้มเท่ากันกับอูนิโอนเบอร์ลินอันดับที่ 18 ค่ะ ไปดูอันดับดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2023-2024 สัปดาห์ที่ 11 นะคะ แฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิกค่ะยิงถล่มทลาย 17 ประตูนำมาเป็นอันดับ 1 ดาวซัลโวบุนเดสลีกาอยู่ในขณะนี้ ส่วนอันดับที่ 2 เป็นแซอูกิราซีจากสตุตการ์ดยิงไป 15 ประตูนะคะ ตามมาด้วยโลอิสโอเปนดาจากอาเบไลซิกที่ยิงไป 9 ประตู เลรอยซาเน่จากบาเยิร์นมิวนิกยิงไป 8 ประตูเท่ากับโยนัสโอเดอร์วินจากวอล์ฟบวกค่ะ จากนั้นไปดูผลการแข่งขันกัลโช่ซีรีอาอิตาลีฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 12 กันนะคะ วันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 ซาสซูโอโลเปิดบ้านเสมอกับซาแลนิตาน่าไป 2-2 เจนัวเฉือนชนะเวโรนาไป 1-0 ส่วนคืนวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 เลเช่เสมอกับเอซีมิลานไป 2-2 ค่ะ ยูเวนตุสเปิดบ้านเฉือนชนะกายารี 2-1 และมอนซาเสมอกับโตริโน่ 1-1 คืนวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นาโปลีแพ้เอมโปลี 0-1 อูดิเนเซ่เสมอกับอตาลันตา 1-1 ฟิออเรนติน่าชนะโบโลญญา 2-1 ลาซิโอเสมอกับโรม่า 0-0 และอินเตอร์มิลานชนะโฟรซิโนเน่ 2-0 ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนสำหรับกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2023-2024 สัปดาห์ที่ 12 นำลิ่วมาเป็นจ่าฝูงเลยนะคะ นั่นก็คืออินเตอร์มิลานค่ะ แข่งขันไป 12 นัดชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ 1 มีอยู่ 31 แต้มนะคะ ขณะที่ยูเวนตุสตามมาติดๆเป็นอันดับที่ 2 ค่ะ ชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 1 มีอยู่ 29 แต้ม ส่วนอันดับ 3 เอซีมิลานนะคะ มีอยู่ 23 แต้มจากการลงสนาม 12 นัด โดยชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 3 ส่วนนาโปลีอันดับที่ 4 ค่ะ ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 3 มีอยู่ 21 แต้ม อตาลันตานะคะ อยู่อันดับที่ 5 ค่ะ มีอยู่ 20 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 6 คือฟิออเรนติน่า แต่ว่าประตูได้เสียอตาลันตานั้นทำได้ดีกว่าส่วนอันดับที่ 7 เป็นทางด้านของโรม่ามี 18 แต้มเท่ากันกับโบโลญญาอันดับที่ 8 นะคะ อันดับที่ 9 เป็นทางด้านของมอนซาที่เท่ากันกับอันดับที่ 10 คือลาซิโอมีอยู่ 17 แต้มเท่ากัน ส่วนโตริโนอันดับที่ 11 ค่ะมีอยู่ 16 แต้ม อันดับที่ 12 โฟรซิโนเน่ 15 แต้มนะคะ อันดับ 13 เลเช่มี 14 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 14 คือเจนัว อันดับที่ 15 ซาซูโอโลมี 12 แต้มค่ะ ขณะที่อันดับที่ 16 คืออูดิเนเซ่มีอยู่ 11 แต้ม อันดับ 17 เอมโปลีมี 10 แต้มนะคะ ขณะที่กายารีอันดับที่ 18เนี่ยยังคงมีอยู่แค่ 9 แต้ม เวโรนาอันดับ 19 มี 8 แต้ม และซาแลนิตาน่ามีเพียงแค่ 5 แต้มอยู่อันดับที่ 20 ของตารางคะแนนค่ะ ไปดูกันที่ดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 12 นะคะ เลาตาโร มาร์ติเนส จากอินเตอร์มิลานยิงไป 12 ประตูค่ะนำมาเป็นดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอยู่ในขณะนี้ โอลิวิเย ชิรูจากเอซีมิลานยิงไป 7 ประตู อันเดรีย โคปานีจากมอนซายิงไป 6 ประตู นิโคลัส กอนซาเลสจากฟิออเรนติน่ายิงไป 6 ประตู และโรเมลู ลูกากูจากโรม่ายิงไป 6 ประตูค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะติดตามโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอัปเดตอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ